เอาจริงพูดกันแต่เรา เธอ มัน มันหวานเกินไปปะรอบนี้คือไม่ห่างกันเลยอะนั่งอยู่ข้างกันตลอด จะกระซิบทำไมเนี่ย ฮะเราจะกระซิบทำไมเนี่ย คือนั่งคือทุกคน เคยเข้าใจไหมว่า ดิฉันไลฟ์ขณะแต่งหน้า คุณนุกธนดลเขาเป็นห่วงแฟนเขามาก ถึงขั้นแบบต้องออกมาหาตลอด ต้องออกมาหาตลอด ขนาดกางเกงเป้าแตก อาร์มอยู่ข้างใน น้องอาร์มอยู่ข้างในห้อง ไม่บอกน้องอาร์มทำไมต้องมาบอกคุณแม่ ซึ่งคุณแม่อยู่ข้างนอกห้อง แต่งหน้าอยู่นอกห้อง แต่งหน้าอยู่นอกห้องทุกคน คิดดูดีๆนะ นึกภาพนะ น้องอาร์มดูแลเรื่องชุดอยู่ครับแม่ แม่เป็นคน manage ว่า อาร์มดูเรื่องชุดข้างในนะ เปลี่ยนเสื้อผ้า fitting ใครเข้า